ดูนะครับเอฟซี
เหมือนมันเล่นสเก็ตบอร์ดน่ะมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม <coughs> อ๋อมันจะขึ้นอย่างนั้น
เนี่ย คือมันนั่งยืนแบบนี้เป็นแบบสบายมันไง
โอ้ โอ้อย่างนี้เลยเหรอโอ้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหดู
เออมันแบบนี้เลย ไปแบบนี้เลย
<coughs> นะ
อืม
โอ้โหจะโชว์อย่างนี้เลย
แบบเหมือนเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะ
คือ อันนี้หน้ามันก็สู้ลมเต็มที่เลย
ใช่
เนาะ เออต้องซื้อหมวกกันน็อกมาให้มันไหมเนี่ย
ก็แม่เขาบอกว่าแม่เขาจะซื้อให้อยู่
เออหมวกกันน็อกมาให้มันด้วยนะเออ
หมวกกันน็อกกับแว่นตา
เออแว่นตาด้วยนะโอ้โหมันจะเท่สุดๆเลยใส่แว่นตาหมวกกันน็อกเนี่ยมันเท่สุดๆอะ
<laughs> ขนาดเนี้ย มันมันมันขี่อย่างนี้เนี่ย คนก็มองนะ
เนาะ
คนเขามองนะเขาบอกโอ้โห
เออเอ้าแล้วทำไมไม่ให้มันขี่ข้างหลังแล้วเกาะหลังไปอะ
พุ่มไม่
อะไร อืม
<laughs> มันชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อชอบแบบนี้นะโอ้โหมันนี่แน่นอนจริงๆถ้ามันใส่หมวกกันน็อกแล้วใส่แว่นมันคนยิ่งมองอยู่นะเนี่ยโอ้โหมันจะสุดๆเลยเนี่ย
ใช่ แค่แค่แบบนี้คนก็มองแล้ว คนก็แบบเห็นแล้วคนก็แบบ
เราโอ้มันจะเกาะไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมันจะขึ้นแบบนั้นเลย
ถามเลยเขาถามเลยว่าเอ้า
แล้ว
มันไม่โดดเหรอ
เออไม่โดดแล้วใช่ไหม
บอกว่าเขาเคยชินแล้วครับ บอกว่าเขาเคยขึ้นตั้งแต่เด็ก
เออเคยขึ้นอย่างนั้นเลยนะจริงๆต้องใส่กางเกงให้มันด้วยนะ เออกางเกงแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยนะ
ๆเออ
เออโอ้โหนี่เนาะ
ไป
เอฟ ซี
เนี่ย
ฮะ โอ้โหนี่นะครับ สุดยอดนะครับเนาะอ่าเขาจะไปแล้วนะครับเนาะเขาจะขึ้นไปเงี้ย
ครับแล้ว
ไม่ว่าไกลที่ไหนเขาก็ไปแบบนี้เลยโอ้นั่งแบบนี้เลยเนาะโอ้โหนี่เขานั่งอย่างนี้
ไปไปแบบนี้แหละ พี่แดงไปถ่ายทางนู้นดิ
ฮะ
แดงจะได้เห็น
โอ้โหนี่เนาะ
ไปถ่าย
อ่ะนี่นะครับเอฟ
อาไปบายบายพี่แดง
ซี bye bye ครับโอ้โห
เจอกันที่บ้านบ่าวนกเด้อ
ฮะ อ่าโอ้โหไปแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้โหนี่เนาะ สุดยอดนะครับไปไหนไปกันสำหรับอ่าน้องเปรี้ยวนะครับเนาะกับตาต่อนะครับ ไปแล้วนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาถ่ายน้องเตี้ยนะครับเนาะ อือหือดูเขา เขากินอิ่มก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ เห็นไหม กินอิ่มก็จะเล่นแล้วคราวนี้อ่าดูสิ ดูนะ กินอิ่มก็เล่นละเล่นละอือหือ อือ นี่เนาะกินอิ่มก็เล่นนะเขานะชอบนะครับเนี่ย อุ้ยเสียงอะไรล่ะเนี่ยเอ้ย อืม นี่นะครับ เอฟ ซี ก็ชมบรรยากาศนะครับวันนี้ อือหือ อ่ะ มาดูบรรยากาศนะครับวันนี้ ทัพภูไม่รู้หายไปไหนนะครับช่วงนี้ <coughs> นี่นะ วันนี้ก็เงียบสงบกันทีเดียวนะครับวันนี้ นี่นะครับเนาะ สงบมากนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านเบานกนะครับเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็ไม่เคยได้แวะเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านเบานกกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับบ้านเบานกเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับบ้านเบานกเนาะ สุดหล่อได้มาแล้วนะครับเนาะโอ้โห วันนี้เขารู้สึกว่าจะสดสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนาะ นะ นี่นะ ท่านผู้กำกับมาแล้วนะครับเนาะ เออ โอ้โห ไปไหนมาท่านผู้
ฮะ
ไปไหนมา
อะไรนะ
ไปไหนมา
ไปทำโทรศัพท์มา
อ๋อไปทำโทรศัพท์อ่าไหนบอกไปแต่เช้าแล้วเห็นเขาว่ากันอย่างนั้น
ไปเช้ามันไม่ได้อะ
ฮะ
เอาไปเปลี่ยนร้าน
อ๋อ เหรอ
พรุ่งนี้เย็นได้
พรุ่งนี้เย็น
ได้
อ๋อเอาแล้วจะเอาไลฟ์ไลฟ์สดอ่ะ
เอาเนี่ยเครื่อง
อ๋อเครื่องนี้
เครื่องพีนี่แหละ
อ๋อ ก็ไลฟ์ได้อยู่ใช่ไหม อ่าแล้วเครื่องไหนที่ไลฟ์ได้เครื่องไหนที่ไลฟ์ได้
ฮะ
อ๋อ เครื่องช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน
ช่องฟูชแนล
อ๋อแล้วสู้เพื่อแม่
คือไม่แน่เอาเครื่อง
อ๋อเอาแล้วเครื่องนั้นล่ะ
เครื่องไหน
เอาเครื่องที่ไปซ่อมอ่ะ
เอาไปซ่อมมันยังไม่ได้
มันเครื่องของอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
ของไอ้ Oppo อะ
ไม่ใช่ของช่องไหน หรือไม่มีช่องไหน
ช่องช่องฟูชแนลอะ
ช่องพูชแนลเหมือนกันโอ้โห นะ
ไปทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ช่อง
เอามาสัมภาษณ์นะ
สัมภาษณ์ใคร
อ่ามาสัมภาษณ์นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็มาสัมภาษณ์ว่าเบานกไม่เคยแวะเข้ามาเลยนะนี่ อ่าผ่านไปผ่านมาเฉยๆอ่า
ขออนุญาตลงไลน์นะ
โอ้โหนี่นะครับปู่ก็ได้มาเยี่ยมเยือนเบานกนะ อืม นี่เนาะ
ขอให้
อือหือ
แขนขาเขาได้อธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
โอ้โห อ่า
อาเมนขอคือขอให้เป็นไปตามนั้น
อาเมน อืม
อ่าแล้วพ่อลองเดินนี่ทีนี้
อ้าวเดินได้เลยเหรอ
โดยที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับเลยเหรอเออ เฮ้ย อืม
ลองเดินดิ
ลองเดินสิ อ่า
เดินนึกถึงนึกถึงนึกถึง
เดิน นึกถึงนะ
นึกถึงพระเจ้า
โอ้โหนี่รักษาเลย
นึกถึงพระเยซู
อืม
โอเคไหมปวดไหม
เปรี้ยว
ไม่ปวด
อ่าเปรี้ยว อืม
ไหนตอนนี้รู้สึกยังไงที่ขารู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
เป็นยังไง อ๋อปกติเนาะ
เออบ่ปวด
อ๋อนี่เนาะโอ้โหเป็นไง
โอ ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าที่พระเจ้ารักษา
ขอบคุณพระเจ้านะโอ้โห
เนาะพระเจ้ารักษาผ่านผ่านความเชื่อ ก็ต่อไปนี้พ่อก็สามารถที่จะ
อืม
อธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าได้ว่า
อ๋อนี่เนาะ
ขอให้พระองค์ได้ทรงมารักษาเรา
โอ้นี่แกถึงขั้นทิ้งไม้กระเท้าเลยนะครับเนาะโอ้โห
ให้พ่อที่จะ
คาถา อันเดียวนะไม้กระเท้าทิ้งเลยนะ
เชื่อวางใจนะ แล้วพ่อก็จะได้
เออ
เดินได้ปกติ
อ่าเห็นไหม
ก็ อาเมนคือคือกันกับ
นึกยังไง
อ่า
เฮาสาธุนั่นแหละอาเมนนะคือกัน
อ่าอ๋อ
แล้วเอาพ่อลองย้างโดยที่บอกผมประจูงหรือเปล่าเอา
อ่าบอบอจูง
ก็จะไม่ล้ม
อ่ะ
เอาพ่อพ่อเอาเอา
อ่าไม่ล้มเห็นไหมโอ้โหเป็นไง
เอา ย่างได้มันบอก
ยังได้อยู่
ขามีแรงใช่ไหมตอนนี้
อ๋อ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ขามีแรงโอ้ได้ปกติแล้วนี่เนี่ย
โอ้เป็นไง อ๋อเหรอ
บางที่
เนี่ย
โอ้เร็วมาก
บางที่
ทำยังไงอีก
เลยเนาะ
บางที่
เออ
ได้ปกติแล้วนี่
ก็โก
เนาะ
เราก็ยังอ่อนนะ
พ่อนะ
เออ
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยพระเจ้าทำการรักษาได้โดยตรงเลยเนี่ย
พระเจ้าโอ้โหโดยตรงเลยพระเจ้าโอ้โห
เนี่ย
เตือนด้วยนะพี่แดง
อะ
นี่ครับ นี่เป็นความเชื่อของคริสเตียนนะครับผมว่า
อะไร เออคำเตือนโอ้นี่อันนี้เขามันไม่เกี่ยวกันอันนี้รู้สึกว่าเขาจะรักษาด้วยของเขา
อย่าให้พ่อลุ่มนะต่อ ต่ออย่าให้พ่อลุ่มนะ
ไม่ล้ม
เอง อ่านี่นะ
อย่าให้พ่อลุ่มนะน้อง
นี่
อ่า
แม่กลัว
เห็นไหมแกเดินได้เนี่ย
อ่าโอ
แม่
้
แม่
อัศจรรย์
ให้พ่อ
ลองถามดิ
ยอหันเลยนะครับน้องเอฟซี
แม่ลองถามพ่อดิ ลอง
บางที
นี่นะครับเนาะ
ถามดิ
หนูเชื่อดีกว่า
เอาลองถามดิ
อ่า
บางทีเราเดินไปก็บางทีก็ปวดนะ
ปวดไหม
อ๋อใช่ไหมอ๋อนี่จังหวะ
เออ แล้วตอนนี้เราทำไมมันเดินได้ปกติ
อันนี้นะครับไม้กระเท้านะครับเราทิ้งไปแล้วนะครับเนาะ
แล้วแล้วพ่อแปลกใจไหมว่าทำไมเดินได้
เอาไม้กระเท้าไปเผาเล่นเลยไหมเนี่ยเอาไม่ใช้แล้วเนี่ยอ๋อให้ให้พ่อไปเตะ
ใช่
พ่อนะ
ตะกร้อเลยเนาะไปวิ่งเล่นได้แล้วเนาะนี่นะครับเนาะอ๋อ
ก็เหมือนเราเราพูดคุยกับ กับพ่อเราเนี่ย
นี่นะครับ เอฟ ซี ดู มะละกอต้นบ่าวนกนะครับเนาะ โค้งออกมานี่เป็นหางเลยนะครับ อ่านี่ไม้ค้ำไว้เนาะ นี่กันกันล้มนะครับนี่โอ้โหนี่ครับ ห้อยไว้เก็บแบบง่ายๆเตี้ยๆนะอ๋อ <laughs> เออคืออยากจะกินก็มาบิดเอานะใกล้ๆต่ำๆเออไม่ต้องซีเรียสมันเพราะงั้นอยากจะกินลูกไหนก็บิดเอาเลยนะ อ่ะอันนี้ก็จะมีอีกอีกเนาะ มันก็งอกมาอีกมันก็เกิดลูกอีกเนาะแน่นอนจริงๆนะครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์แชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ